เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยครับ อยู่กับผมครับวันนี้ Cat Order วันนี้ท่านผู้ชมรับชมอยู่นี้เป็นเกม Princess Connect Re Dive เช่นเคยครับ มาฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำข่าวสารใหม่ๆครับกับเกม Princess Connect Re Dive ฮะเรามาเตรียมตัวหรือว่าวิเคราะห์ก่อนดีกว่าฮะว่ากิจกรรมต่อไปที่เขากำลังจะเข้ามานี้เป็นกิจกรรมยังไงและทำอะไรได้บ้างถึงจะลงกิจกรรมนี้ได้ ซึ่งกิจกรรมนี้ฮะผมคาดว่ามันจะเป็น skin ใหม่ของตัวละครที่แบบว่า เป็น main หลักหลายๆคนนะฮะที่เชียร์ว่านางควรจะมี skin นี้เข้ามาได้แล้วสักทีฮะยังไงก็มารับชมกันเลยดีกว่านะฮะไป let's go หลังจากที่มีการอัปเดตการ battle นะฮะ clan battle เข้ามาปุ๊บ หลังจากจบ clan battle ปุ๊บของวันที่ 29 นะฮะวันที่ 29 เดือน 12 2020 นะฮะนี่ฮะเราจะเจอกับกิจกรรมนี้ต่อเลยฮะพักร้อนสุดอันตรายฮะกูเมด ไม่ใช่สิอ่านผิดกูเมด Princess นะฮะแห่งเกลียวคลื่นนะฮะพบกันวันที่ 29 ธันวาคมนี้นะฮะ ความพิเศษของ กิจกรรมนี้เลยฮะที่เราเล็งไว้เลย คือเนี่ยฮะเห็นไหมเห็นทางที่ผมเป็นลูกศรไหมฮะเป็น skin นะผมนึกว่าเป็น skin แน่นอน นะฮะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเปิดหาหรือว่าลงกิจกรรมได้นะผมไม่แน่ใจนะฮะถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ข้อนี้หรือว่าเล่นเซิร์ฟนอกอยู่ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะฮะช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปให้ด้วยนะฮะยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกันนะฮะเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปชมคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมแล้วก็มาวิเคราะห์ด้วยกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้จะ ตอบโจทย์ของเราด้วยการเสียเงินให้มันได้ไหม <laughs> ผมว่าผมอยากได้ skin เปโกลินมากเลย skin สวยมากเลยดิเห็นไหมเห็นองค์หญิงเปโกลินไหมส่วนโคโค่นี่ไม่เท่าไหร่นะ เปโกลินกับแคลเนี่ยฮะสองตัวนี้ผมเล็งไว้เลยฮะ ยังไงผมต้องได้สักตัวแล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันดีกว่าฮะไป ปึ๊บไปดูคลิปกันบ้าง ไหนเปิดมาซิบอกว่า
美食殿の皆さん、
คุณคารินฮะ
こんばんは。
บอกว่าทุกคนคะสวัสดีค่ะขณะนี้ทางเรากำลัง
現在、豪華商品の当たる福引きを実施しているのですが、
จัดงานเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลสุดหรูอยู่ค่ะ
チャレンジしてみませんか？
มาลองวัดดวงกันไหม วัดดวงด้วย หรือว่ามันจะให้เราไปเปิดกาชาฮะ ผมว่าน่าจะใช่นะลองวิเคราะห์ดูนะฮะ มาแล้วสามสาวเราแคลบอกว่าเสี่ยงโชคเหรอ
こういうのって当たん
ของแบบนี้ไม่ถูกกันเลยเนาะ
ないのよね。
แล้วก็เปโกลินบอกว่าแคลจังแคลจัง
キャルちゃん、キャルちゃん、私、三等賞の高級フルーツ付け合わせが欲しいです。
ฉันอยากได้รางวัลที่ 3 ชุดรวมผลไม้ชั้นสูงจังเลยค่ะ <laughs> คนนี้เล็งของกินก่อนเลยนะ โอเค แคลบอกว่า
そんな狙って当たるもんじゃないわよ。
มันไม่ใช่ของที่เล็งไว้แล้วจะได้ซะหน่อย
まあでも、やるだけタダだし。
แต่ก็นะ แค่เล่นขำๆลองดูหน่อยแล้วกัน โอเค
頑張ってくださいまし、キャル様。
ส่วนโคโคโรบอกว่า พยายามเข้านะคะท่านแคล
はいはい。
แคลจ้าจ้า
ガラガラ
แล้วก็ออกมาเป็น หมุนแล้วออกมาเป็น
残念、
คารินบอกว่าเสียใจด้วยนะคะลูกแก้วสีขาวคือพลาดรางวัลค่ะ
白い玉は外れです。残念賞として飴玉をあげますね。
รับรางวัลปลอบใจเป็นลูกอมนะคะ เฮ้ย
食べ物
เปโกลินดีใจเฉยเลย
いいな、キャルちゃん。
เอ๊ะ ของกิน
よーし、
ดีจังเลยนะ แคล ถูกรางวัลใหญ่เลยนะเนี่ย เอาละตาฉันบ้างละแกล้งคราวนี้เปโกลินได้เสี่ยงโชคบ้างนะฮะ แล้วก็ออกมาเป็น โอ้โห ลูกแก้วสีทองนะฮะ ยินดีด้วยนะคะ ถูกรางวัลใหญ่เลย อ้าว เปโกลินได้เฉย อะไรเนี่ย
一等賞の魅惑の南国ツアーご招待券を贈呈します。
<laughs> ขอให้เพลินกับดินแดนแห่งรีสอร์ท 4 วัน 3 คืนนะคะ
3泊4日、
จำนวนคนที่พาไปได้สูงสุด
リゾート地で楽しんできてくださいね。
4 คนค่ะ อ่ะ 4 คน
人数は4 名様まで参加OK です。
แสดงว่า 1 2 3 เปโกลินโคโคโร แล้วก็แคล3แล้วนะฮะ อีกตัวหนึ่งจะเป็น skin ของตัวอะไรฮะ ลองวิเคราะห์ดูฮะ คือใครเล่นเซิร์ฟนอกเขาอาจจะรู้ ถ้าผมเล่นเซิร์ฟไทยผมไม่รู้ป่ะ นะ ผมว่าน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งตัวอะไรสักอย่างเนี่ย ทัวร์ทางประเทศทางใต้เหรอ ไม่เร็วเลยนี่ รางวัลใหญ่เลยนะ รางวัลใหญ่ แคลบอกนะฮะ แล้วก็
ペコリーヌ様、
โคโคโรบอกว่าท่านเปโกลินสมแล้วจริงๆค่ะ
さすがでございます。
อะไรเนี่ย เปโกลินแค่ต้องการที่จะมาเปิดหาของกินแค่นั้นเอง เปโกลินไม่ต้องการรางวัล <laughs> อะไรกันเนี่ย
高級フルーツ詰め
นั่นไงเห็นไหม <laughs> ผ้าชุดรวมผลไม้ชั้นสูง ว่าแล้วเปโกลินต้องการแค่ของกินแค่นั้นนะ เพราะเปโกลินเป็นคนกินจุ แล้วก็ว่านางใช้พลังเยอะ แล้วนางก็ยิ่งกินเยอะด้วยไง โอเค
何言ってんのよ。
แคลพูดว่าอะไรของเธอ
フルーツなんかより南国でしょ。
ผลไม้อะไรล่ะ มันต้องต่างประเทศทางใต้ต่างหาก
もちろん
นะ แน่นอนว่า
私たちも誘ってくれるのよね。
ต้องชวนเพื่อนฉันไปอยู่แล้ว ใครอะชวนใครไปฮะ อีกคนนึงคือใคร อีกคนนึงคือใครฮะ มันต้องมี4คนใช่ไหมล่ะ
青
เอ้า เฮ้ย
次回
เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว
うちの相方で
<laughs> คือมันเร็วไปป่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวเอาใหม่
みんなをメロメロにしちゃうよ。
ผมอ่านไม่ทันนะ ในวรรคสุดท้ายมันพูดถึงชื่อใครอะ เดี๋ยว
美食で
คือผมอยากรู้ว่าแคลจะพาใครไปอีกคนหนึ่งฮะ
キャルちゃん、
คือผมที่ผมเล็งไว้
私
เป็นเปโคลินกับแคลแน่นอนนะ
頑張ってくださいまし。
ฮะ
はいはい。
อี กคนคือใครอะเดี๋ยว ผมเมื่อกี้ผมไม่ได้กด speed เลยนะ มันไปเองอะ
一等賞の
โอเค ถึงตอนไหนละ
ペコリーヌ様、
เปโคลิน โอเค ชุดรวมผลไม้ชั้นสูง
何言ってんのよ。
โอเค
フルーツなんかより
เนี่ยแน่นอนว่าจะต้องชวนพวกฉันไปด้วยอยู่แล้วเนาะ
私たちも誘ってくれるのよね。
โอเคเนี่ย3คนเนี่ย อีกคนนึงคือใคร
それは当然です。
เดี๋ยวนะ เรื่องนั้นอยู่แล้วค่ะ แฮ่
美食殿のみんなで行きましょうね。
ไปด้วยกันนะครับทุกคน โอเค เรือนรถเลิศ
青い海、
ทะเลสีครามหาดทรายสีขาว
白い砂浜、きらめく太陽、
อาทิตย์เจิดจ้า
最高の夏が私たちを待ってるわ。
หน้าร้อนที่สุดยอดกำลังรอพวกเราอยู่ แขวบอกนะฮะ แล้วก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อย หรือเปล่า ไม่ใช่
次回、デンジャラスバカンス、
ตอนต่อไปพักร้อนสุดอันตราย
渚のグルメプリンセス。
กูเมดปรินเซสแห่งเกลียวคลื่นนะฮะ อย่าลืมมาเล่นกันนะฮะ ผมว่า ถ้าลองวิเคราะห์ดูแล้วนะฮะผมว่าน่าจะ
うちのことモデルだから特別
เสียตังค์ว่ะนะฮะ
扱いしなくていいよ。
ผมว่าถ้าไม่เปิดกาชาส่วนมากเกมนี้มันจะออกมาเป็นแนว
うちから。
ผมว่าเปิดกาชาหาใช่ไหมลองวิเคราะห์ดูนะฮะถ้าไม่เปิดกาชาหาส่วนน้อยเลยนะที่จะเป็น quest นะฮะเพราะว่า quest กิจกรรมส่วนมากนี้ ที่จะลงได้ก็คงจะมี
うちのことモデルだからって特別扱いしなくていいよ。
เป็นแบบหาเศษชิ้นส่วนตัวละครกับลงบอสแค่นั้นเองนะผมว่านะ
うちから見ればヒデサイの方がよっぽどすごいんだからさ。
น่าจะใช่งั้น แต่ที่ผมเล็งไว้คือมันมีชุด skin นี่ไงอ่ะมันอยากได้มากแล้วนางน่ารักมาก เนี่ยฮะ
今度の撮影で使う
เห็นไหม ตอกย้ำกันอีกทีว่าอยากได้
新しいポーズ考えてたんだ。
โอเคฮะ
こんなのどう？
ยังไงก็มีข่าวสารมาเพียงเท่านี้วันนี้ฮะยังไงก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงเกมนี้เท่าไหร่ฮะ
白かわいい感じでよくない？
เพราะว่ากำลังพยายามอัพดาวอัพตัวละครอยู่แต่ก็เล่นทุกวันนะ ยังไงก็มีเกมไหนที่อยากให้เล่นหรือว่าพอจะเล่นได้ก็แนะนำกันเข้ามานะฮะ แต่ว่าเกมที่ผมจะลงบ่อยๆก็คือว่า Valorant นะ เพราะว่าผมต้องการฝึกฝีมือเยอะๆ ยังไงวันนี้ก็เจอกันใหม่นะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเหมียว บ๊ายบาย